ความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะ อยู่ในความปกติ อยู่ในเรื่องธรรมดา แต่เราต้องรู้จักมอง อย่ามัวแต่มองคนอื่น มองตัวเองนี่แหละ มองดูร่างกายของเรา แขนขา นิ้วมือ ลองขยับมันดู หายใจเข้าออกสัมผัสลมหายใจ สัมผัสการเต้นของหัวใจ สัมผัสความเย็นร้อนที่แตะผิวหนัง กระพริบตาและมองไปทั่ว นี่คือร่างกายของเรา ลึกลงไปในสมอง ระบบจิตใจกำลังทำงาน เรารู้สึกตัว เราคุมมันได้ด้วยสติ แม้ว่าบางครั้งเมื่อเผลอมันก็คุมเรา แต่มันเป็นร่างกายจิตใจของเราที่สามารถทำให้มันอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดได้ เราเลือกที่จะมีความสุขได้ และไม่ยากอย่างที่คิด ต้นทุนของความสุขไม่แพงอย่างที่คนส่วนมากเชื่อ ต้นทุนความสุขไม่ได้แพงอย่างที่เราเลือกที่จะมีความสุขได้ และไม่ยากอย่างที่คิด ต้นทุนของความสุขไม่แพงอย่างที่คนส่วนมากเชื่อ